อ่าเตรียมเลยครับเอาไอ้หนูเตรียมช่วยครูยก
เด็กๆมาหาคุณครูมาตรงนี้ค่ะ
ช่วยช่วยครูยกหน่อยเร็ว
อ้าวใครต่อแถว ใครต่อแถวอ่าอันนาอยู่ไหนอันนาอยู่นี่ ใครอีก
ข้างหลังไม่มีมีอะไรไหมข้างหลังมีไหม
น้อย ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีจะคิดนี่เลย เพราะว่ามันไม่นั่น
เลยคิดเลย
มีไหมหนูลองถาม นั่งใช่ไหม
นั่งนั่งนั่ง
เอาจัดเลยไอ้ตากล้องถ่ายวุ่นวายด้วยตากล้องมาไหนอ่ะเนี่ยถ่ายด้วยนะจัดเนี่ย
อ้าวใครมายืนสองแถวเนี้ยใครมาสองแถวนี้ใคร
ถ่ายด้วย ถ่ายเลยถ่ายเลย
สองอันอันกูเกิลมานี่เลยเดี๋ยวเดินตามนะ
คนพูดหกคนอยู่ไหน จะได้ติดไหม
เอาไปไปไปอันไม่ได้เหรอเอามาทั้งหมดแถวตรง
อันนี้ อันนี้สามคนที่พูดใช่ไหมแล้วแล้วที่พูดหกคนใครบ้างเอาให้ยกตรงนี้
นี่เนี่ยค่ะ
เอาติดไมค์เลย คนละตัวละตัว
ไปยืน
นั่งเลย
ยืน ยืน
เปิดไมค์หมดทุกตัวเลยนะ ไม่มีนิ้วไม้นะ
ไม่มีไม่มี เปิดได้เลยเดินมานี่ทั้งหมด แถวตรง พูดให้เสียงดังนะ พูดให้ชัดนะ
ใช้ไม้
คุณครูบอกแล้วนะคะเวลาพูดย้ำต้องพูดดีๆ
สองสามสี่นะเปิดหมดเลยแล้วไล่ระดับดูด้วย
คนยกมือแสดงว่ายังพูดเบาไปนะ ต้องพูดให้ดังขึ้นนะ และต้องร้องให้เต็มเสียง
กล้องเดี๋ยวเตรียมจับให้ได้นะกล้อง
ต้องร้องให้เต็มเสียงนะ ใครร้องไม่เต็มเสียง คนฟังหลับ
อันนี้นั่งหรือยืนเนี่ย
อันนี้นั่ง
อันนี้ยืนใช่ไหมคนพูด
อ่าหนูนั่งได้แล้วค่ะ นั่ง
กล้องจับเฉียงนะ
เอ๊ะ ยืนทาง
สามจับ
นั่ง
หนึ่งจับนี่
ทำไมทำไม
สาม
ไม่อยู่
สามจับนี่มันจะได้เห็นหน้าหนึ่งจับสามคนนี่สามจับสามคนนั่นครึ่งตัวสองจับมุมกว้าง
นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ
สองจับมุมกว้างจะได้เห็นหมด
นั่งพับเพียบ
ใช้อย่างนี้พอ
นั่งพับเพียบอย่าขยับ
สองคอยฟังด้วยเผื่อบางทีจะต้องจับเข้าไปนี่ไม่เป็นไรไม่ไม่เห็นไม่เป็นไรเอาเอาแค่นั้น
ถอยหลัง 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 ถอยหลัง
กดกล้องลงหน่อยสองสองเอากล้องลง
ถอยหลัง อย่าขยับนะ
สองกดกล้องลงอีก
ถ้าครูจับใครแล้วอย่าขยับ
กดเอากล้องลง
มองกล้อง
กล้องลงเออ
มองกล้อง
เนี่ยแล้วกลางมันน่ะ เด็กไม่เห็นแล้วน่ะเนี่ยในนี้เห็นไหมไม่เห็นผิดหน่อยเออให้มัน balance
ยืนก็
อย่างนี้แหละ
ที่หนึ่งจับคนนี้ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกล้องสามจับสามคนนี้
ยืนตรงห้ามขยับ มองกล้องนี้
เอ๊ะเอากล้องลง
ทุกคนมองกล้องแถวนี้สามนี้
ไอไอสามคนนี้มองนี้ ไอสามคนนี้มองกล้องนี้ โอเค
สามคนนี้มองกล้องไหน
เฉียงกันนะ
มองกล้องนี้นะ มองกล้องนู้นนะอันดามอง
ไอ้หนูมองนี่ไม่ต้องมองที่อื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซนย่าเดี๋ยวเซนย่ามองกล้องนี้ ยืน
อ้าว
อย่าขยับ เอามือไว้ข้างหลัง
เสร็จแล้วนิ่งเลยนะ
ร้องให้ดังนะ ร้องให้ดังนะ อันดาพูดดีๆนะลูก
ตกห้องหมดแล้ว
คนนั่งนั่งดีๆ
พร้อมไหมคะ
คนนั่งนั่งดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตกกล้อง
หายใจลึกๆหายใจลึกๆ
ตากล้องตามมา
หายใจลึกๆ
ออกกล้องสองไม้สองเนอะ แล้วเปลี่ยนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูนะ หนูนะ คุมตัวเองไม่ได้นะหนูนะ
กล้องสองไม้สามตัวเอาเตรียม